รู้หรือไม่ว่าคุณสามารถเก็บปลาร้าไม่ให้เหม็นได้ง่าย ๆ ด้วยเทคนิคนี้ ในอีกไม่กี่วินาทีข้างหน้าคุณจะได้รู้วิธีการเก็บปลาร้าที่ได้ผลจริง วิธีแรกคือเก็บในภาชนะที่ปิดสนิท วิธีที่ 2 คือเก็บไว้ในตู้เย็นหรือตู้แช่แข็ง วิธีที่ 3 คือเติมเกลือเพื่อป้องกันการเน่าเสีย วิธีที่ 4 คือแยกเก็บปลาร้าและน้ำปลาร้าในภาชนะต่างหาก วิธีที่ 5 คือหมั่นตรวจสอบและทำความสะอาดภาชนะที่เก็บ โรงงานปลาร้ามักใช้วิธีเหล่านี้เพื่อรักษาคุณภาพและความสด หากคุณชอบวิธีเหล่านี้อย่าลืมกดไลค์และติดตามช่องของเรา เพื่อรับเคล็ดลับดีๆเพิ่มเติมในการจัดการอาหาร ขอบคุณที่รับชม